คะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบแบบฉ่ำๆเลย วันนี้ไม่มีไข่ดาว อยากกินอาหารตามสั่งแล้วมื้อนี้ แต่ว่าบ่มี บ่มีไข่ดาวเด้อมื้อนี้ นี่ค่ะ พริกน้ำปลา มีคะน้าหมูกรอบกับพริกน้ำปลาค่ะทุกคน ฉ่ำๆฉ่ำๆเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ซิมซิมค่ะ ชิมชิมบ่แม่นซิมซิมบ่มีไข่ดาวเด้อมื้อนี้ เอาโปรตีนจากเนื้อหมู ใส่พริกน้ำปลาลงไป พริกน้ำปลาบ่ได้เฮ็ดเค็มแห้งเนาะเราใส่บักนาว เปรี้ยวนำ ใส่น้ำปลานิดหน่อย เอาต้นคะน้า ต้นคะน้ากรอบๆกับหมูกรอบๆเต็มซ้อนคือเก่า สูตรสุภาพรคะน้าหมูกรอบค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ อืมอืมหนังกรอบๆอืมเผ็ดจี๊ดจ๊าดอืมเนื้อหก